อ้าวตำดากูสนอ ก็มีอะไรแปลกๆดีๆกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมติดตามไปดูข้างใน ว่ามีอะไรเกิดขึ้น กับภาวะโลกร้อนและน้ำขาดแคลนเช่นนี้นะฮะเอาดูได้แอนแอนแอน ว้าว ว้าว โอ้ Mini The Beach <laughs> ว้าว ว้าว พัทยาเคลื่อนที่นะครับ อันเออนะฮะโอ้โหนะครับ เออนะครับ
สระ
ก็นะครับ
สระสระว่ายน้ำเคลื่อนที่
สระว่ายน้ำเคลื่อนที่ฉฉบับครอบครัวนะครับนี่นะครับคุณนายนะฮะ
คลายร้อนค่ะคลายร้อนค่ะ
คลายร้อนโอ้โห คลายร้อนนะฮะ โอ้เป็นครอบครัวที่ ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นกันในภาวะเศรษฐกิจและโลกร้อนแบบนี้นะฮะโอ้โหนะครับมา
เข้าไอ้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 เรียกว่ารัฐ
มาดูเบื้องหลัง
ว่าอัดมองนี่ให้ดูเนี่ยเนี่ย
รัฐบาล จ๋าออกจ๋าออกเขาออกมาออกมา
มองเนี่ย
อ่ามาดูนะครับ
เนี่ยเนี่ยมองเนี่ยมันไหลอยู่เนี่ย
เคล็ดลับก็คือนะครับน้าเขาใช้ดินน้ำมันนะครับ
ลงทุนไม่ถึงหนึ่งร้อย
มาอุด มาอุดตามอรอยปะเอ้ยรอยแยกของกระบะรถนะครับ ลงทุนไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ใช้ดินน้ำมันอุดอุดอุดน้ำก็ไม่สามารถซึมออกได้แล้วนะเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท ใช่ไหมครับ <laughs> ฮีมาท่าน <laughs>
ถูกต้องแล้วครับ
โอเคครับ อ่านะครับ โอ้โหนะครับ ก็สามารถสนุกสนานกันได้แบบง่าย ๆ นะ